สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะเสาเข่งกะกินข้าวแล้วเรียบร้อยเช้าเมื่อยแล้วก็สิมาลกก้ายามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก้ากะ เคินน้ำแหละพี่น้องฝนก็ฮักกะเซาตกวังกี้นี่เนาะตกก็บ่ได้อันแห้งอยู่พี่น้องแต่ว่ามาแป๊บเดียวเนาะแห้งหน่อยเดียวแล้วก็เอื้อนอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวตกเดี๋ยวเอื้อนหั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปลกก้ากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ได้แดดเนาะหน้าก็บ่ได้ปิดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฮะตอนเว้นหาแดดอยู่พี่น้องแต่ก็แดดเดียวแดดเดียวหยุดเนาะเพราะว่าฝนมันพายุเข้ามั้งเห็นในข่าวเนาะพี่น้อง ใส่กรุ๊บก่อน อ่ะหมัดยานฝน ยังบ่แล้วนะเลยลองน้ำก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ ขึ้นมาดำโนนก่อนพี่น้องยามบ่ทันน้ำ นี่ ไปพี่น้องลงโลกาเนาะอันนี้ก็สิเป็นไห่ทีเสาเข่งดำเมื่อเช้านี่เนาะพี่น้องนี่ไห่ยาวเติบเนาะแต่ก็มันยาวซื่อๆพี่น้องมันบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ ยานโทรศัพท์ตกน้ำนี่บัดนี้เดี๋ยวเราก็สิลงไปลกกันเลยเนาะ กล้ากับเปิบแห้งแล้ว อันนี้คือหยัง หญ้าก็ลายพี่น้องเอ้ย ลืมถ่ายก้าให้เบิ่งเนาะจังหน่อยจังสิถ่ายให้เบิ่ง ก้ากับบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่ในนี่นะพอดีเป็นขี้ตมพอดีลกหญ้า หญ้า ตกทำนี่บ่ พอสิตกแห้งๆกับบ่เนาะผลก็ได้ ก้ายาวอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่า ข้าวนี่เป็นข้าวเตี้ยเนาะมันหักผลพี่น้องมันก็เลยสูงงามเนาะ โลกกับบ่ได้ย่างดอกในมีน้ำพี่น้อง หญ้าอันนี้ก็หลายหลายนี่ หญ้ายังก็แม่เขาเอิ้น
งามขี้อ้น
หญ้าขี้อ้น
คนใส่เขาเสื้อแขนยาวบ่มีเสื้อแขนยาว แขนยาวเปียกเบิด
ฝนตกบ่กู
คันคายเด้ ถ้าเด็กนุ่งเครื่องเปียก
บ่ได้แดดดอกพี่น้องเอ้ยหักใส่กรุ๊บไปซื่อๆเนาะ ย่านขี้ตมถือคม ใกล้จะได้หมัดหนึ่งอะเด้อ นอนนะ2 คืนเลยพี่น้องเอ้ยหาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะตอนนอนนาพี่น้อง ไว้มื้อหน้าก่อน โอ้ขี้ดินเปิบเลย หญ้านี่โคตรลายเลยหญ้าใครแต่มันใหญ่เลยเนาะมันน้อยนี่โซ่ค่ะ มันใหญ่วิทย์เลย โอ้ทุก กีบก้าพี่น้อง ถูกขี้ตม
กล้าเป็นกกเข่าเบิดเลย
ก้าบ่พอนะ ก้ายังตาเดียวหนึ่ง หน้ายังบักลายๆหนึ่ง ตาเดียวก็ห่างซ้ำ
ไม่พอกล้ามันให้แล้ว
ตาหนึ่งก็หัวงอก ปีนี้คนอึดก้าลายได้ปีนี้ เอากับ เป็นหนึ่งในนั้นได้หมัดหนึ่งเลยพี่น้อง ประเทศมันใหญ่ปานใดเนาะมันอุ้มยาก เข้ามาทางนี้อยากเป็นขี้ตม โอ้ถูก ถูกถูกดู หญ้ากับพ่อหญ้าอันนี้ ลายเฮง ลกพิมพ์เลย
ไม่รู้ฝนตกมากินแห้งเกิด
ตกฝนตกแห้งกันน้อยเดียวนะ
พอได้มีน้ำตื่น
พอเดียวนะ
พอตื่นมาแรงเลยมันสูบน้ำแล้ว
ตกบัดคืนเลยแมลงนะ ลงมือเดียวเลยจ้าแบบนี้ ของเต็มบัดนา
คือเขาจะได้ไหมล่ะ เพื่อนก็มีแล้ว ป้าจนเป็นกกเข่าหมดเลย
หาเตะได้บัดนี้ มันเกินน้ำอะติดผม ใกล้จะได้ซองหมัดแล้วเด้อ หญ้านี่ก็หญ้าเครือนี่ก็หลายแท้ เข้าปะน่ะ เสือปิดหน้าแล้ว สี่จุก สองมัด นี่เบิ่งมัดก่อน มัดก้าก่อนบาดนี้ ถ้าก็ได้ซองมัดหนึ่งดอกพี่น้องให้อยากมัดเนาะ ก้า ก้างามอยู่ นี่ มัดหนึ่งเนาะ บ่ได้เห็ดมัดใหญ่เด้อพี่น้อง พอดีอุ้มเอาเนาะ ถึงดำสบายบนเจ็บแขน ใครไปถาผลบ่
ไว้หน้าแรกคนมาตก
ใครนาถาผล
ฝนบ่ตกบ่มีน้ำดำแล้วบ่อื่น ตกให้เด้อเทวดาเอ้ยเลย
มัดที่สอง
เดือนแปดแปดขัน เดือนแปดขัน
8,000เอามานี่
แปดเดือนสิบเอ็ด
อย่าลายทางสุดค่ะ เรา ออกเตะ บ่มีน้ำสิเตะก้า มัดก้อนบัดนี้มัดที่สามเด้อนี่ นี่มัดที่สามพี่น้อง ก็ได้กาสามมัด โอเคค่ะก็ได้กาสามมัดเนาะพี่น้องกาก็ได้ กาตอนนั้นก็แดงอยู่เนาะหัวมันงอกพี่น้อง น้ำก็มีฮอดแต่ซำนี้เนาะขึ้นมาพี่ก็บ่มีพี่น้องนี่ แต่โลกาเป็นขี้ตมแล้วบาดนี่กาก็งามอยู่เนาะหญ้าก็ลายพี่น้อง บรรยากาศยาม เอ้ยบรรยากาศยาม <laughs> บรรยากาศยามฝนตกพี่น้องลังฝนตกเนาะโอ้ยว่าผิดว่าถึกเนาะ <laughs> เสือแขนสั่นยังก็พอยังเสือขาดอีก <laughs> เบิ่งคนโลกาพี่น้อง
เสือว่าได้กระจับเฉลแล้วเห็นได้สะ พบลูกกับปานนั่น
ล่าสุดเอากรุ๊ปออกเนาะนอกจากสิดงส่งขาสั่นเสือแขนสั่นเลย <laughs> นี่พี่น้อง
พบลูกกับปานนั่นจักกระชังขยะแหละ
นาโนนเสาเข่งกะ ยังอยู่เบิ่งสองสามสี่
เสื้อกระขาดชั้นยาวกับบุมี
ยังอยู่ห้าไห่เนาะพี่น้องบ่ได้รวมตะกร้าเด้อนี่แถวนี้เนาะยังห้าไห่เนาะ
เปียกเบิด อะไรก็ได้
นี่ทางนี้ก็ยังสองเนาะมื้ออื่นก็คือสีดำไห่นั่นแหละพี่น้องก็บ่แน่ใจว่าสีดำไห่นั่นหรือบ่เนาะพังเบิ่งพลแมลงพี่น้องเบิ่งข่าวคือว่า
ลืมคู่
วันที่20หาวันที่ยังก็ได้แม่ 24เนาะ ตากล้าสนทางนี้มันอยาก โนนเนาะพี่น้องสนทางนั้นถ้ามีน้ำแต่ว่าสนทางนี้มันอยากโนนมันก็เลยอันเขินๆน้ำเนาะ พาโลกาพาชมบรรยากาศยามแรงๆเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ท่าเบิ่งกันเลยเนาะว่าเสาเข่งสิได้จักหมัดเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละเสาเข่ง สิขึ้นพุ่นแหละจักสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะตอนนี้ก็สิโลกาต่อเนาะพี่น้อง
83
ตอนนี้เฮาก็ได้ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อยบ่
เหนื่อยล้าพี่น้องเอ้ย
ได้จักหมัดเจ้า
ได้เช้าหาหมัด
เพิ่นได้25หมัดเนาะเสาเข่งได้30หมัดพี่น้องนี่จุ่มตัวนี้เลยเนาะกาเสาเข่งจุ่มตัวนี้เนาะแล้วก็ จุ่มตัวนี้พี่น้องจุ่มนี้10หมัดเนาะจุ่มตัวนี้20หมัดพี่น้องอันแคมนี่ของแม่เสาเข่งเนาะ เฮ้ยกาก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องนี่ เสาเข่งก็สิเมื่อบ้านพี่น้องมื้อนี้เนาะ กาเสาเข่งนอนนา2คืนแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอเมื่อบ้านซะก่อนเนาะ ก็โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี